เสื้อ Irish Crochet ค่ะ เอ็ม ไอ ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ เสื้อตัวนี้พี่เมย์สอนฟรีนะคะที่ YouTube ค่ะ อันนี้ถักลงตะข่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหน้า เช็คงานเรียบร้อย เราถอดหมุดก่อนที่เราจะกลับด้านนะคะ ให้เราเช็คทั้งหมดเลยนะ ทั้งตัวเลย ว่ามีตรงไหนบ้างที่เราลืมนะ อันนี้ด้านหน้านะคะ หลังจากที่เราเช็คเรียบร้อยเสร็จแล้ว เราก็จะพลิกด้านนะคะ เสื้อตัวนี้สนใจสั่งได้เลยนะคะ ตัวนี้พี่เมย์ขายค่ะ ฝีมือพี่เมย์เอง ความยาวของตัวเสื้อนะคะ ห้าสิบเซน รอบอกที่ใส่ได้ใส่สวยเลยนะคะ เก้าสิบห้าเซนถึงหนึ่งร้อยห้าเซนค่ะ ตาข่ายที่เดินเนี่ยเป็นเส้นเล็กมากนะคะ เป็นด้ายเย็บผ้า เป็นสปันค่ะ สปันตาทานตะวันนะคะ ได้เส้นเล็กเส้นนี้เลย สนใจฝีมือฝีมือพี่เมย์นะคะ ตัวนี้พี่เมย์ขายค่ะ ทักมาได้เลยนะคะ แนะนำให้ติดต่อพี่เมย์ทางข้อความของเพจ หรือจะตรงคำอธิบายใต้คลิปก็ได้นะคะ รหัสคลิปที่พาถักลงไว้ที่ YouTube ค่ะ เอ็ม ไอ ศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ ตะข่ายเราจะถักด้านหลังนะคะ พอเช็คงานเรียบร้อยทั้งตัวเลยนะคะ ของพี่เมย์จะเป็นแบบทั้งตัว หัวไหล่ คอ ด้านข้าง ข้างหลัง พอเราเช็คหมดทั้งตัวเสร็จแล้ว เราก็จะพลิกกลับ เราก็จะได้เสื้อเป็นตัวค่ะ ถ้าต้องการถักเองอ่านคำอธิบายใต้คลิปนะคะ จะมีลงรายละเอียดไว้ค่ะ เอ็ม ไอ ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ เสื้อ Irish Crochet ฝีมือพี่เมย์ค่ะ